นี่นะคะเป็นความเตรียมพร้อมของวัดป่าเจียงนะคะเอาช้างมาเวียนเทียนนะคะวันนี้นะคะ
ข้อที่สามก็คือสุปฏิปันโนสังฆคุณ เอาใครอยู่ในรถที่มาลุกมามานี้มารีบมามาพร้อมกันมา เอาช้างเชือกไหนจะมอบดอกไม้บ้างก็มานะ
ช้างมาเวียนเทียนที่วัดป่าเจียงนะคะวันนี้
ใครมีไม่มีก็ไม่ต้อง
ฮะ
ใครอย่างใช้แมสด้วย ในการโฆษณาก็มาจากที่บวช
เออจี้เลยจี้ดิ่งวันนะเนาะจี้จี้เลย เออจี้
ปีนี้ช้างก็จะไม่ร้อนเนื่องจากโควิด
ไปเลยนะคะตอนนี้น้องขวัญจี้ว่าไอ้จะมอบอันน่ะวะไหนเปีย
ต้องการระยะห่าง
เออดิ่งว่าไอ้จี้เลย วันนี้น้องขวัญก็จะมอบ ดอกบัวให้น้องขวัญนะคะจะมอบดอกบัวให้
เอาดอกไม้มา
พระอาจารย์นะคะ เตรียมตัวนะคะ
ใส่ใส่ผ้าคลุมถ้าของใครมี
น้องขวัญนะ
ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้ไม่เป็นไร แต่ก็โฆษณาโปรโมททางที่ดีงามเราก็แล้วกันอยู่ที่คำพูดของเรานั่นแหละลูกหลาน ได้ทำมาใครพร้อมหรือยัง
นะคะจ้าเร็ว นี่นี่ขวัญนี่ก็แล้ว
เอาช้างเชือกไหนบ้างจะมอบดอกไม้ได้ก็มา
เอานึกที่ว่าจำมอบมาอะไร
ก็บอกมาก็บอกก็บอกมา จากหลวงพ่อก็ ไม่ได้บอกช้างทางนอกเข้ามาด้วยเนื่องจากว่าโควิด
นี่นะคะ ทางไร้เชือกก็เตรียมตัวนะคะความพร้อมของช้างนะคะ
เอาเรียงแถวกันมาเข้ามาได้มา
จะเวียนเทียนนะคะ
เข้ามาของใครมอบได้ก็มามาไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องอะไรหรอกบอกมาเล็กกินมาไหม
วันนี้นะคะ
ช้างกินมาไหม
บะบุญจู้บะบุญจู้
โอ้โจ้
เฮ้
เวลาอย่างนี้ไม่มาเอาบุญแล้วพวกเธอเนี่ย
เดี๋ยวเขามามั้งคะพระอาจารย์
เวลาบุญอย่างนี้เอามาให้มาเอาลูกหลานเลย ไหนของ ลุงเรืองตัวหนึ่งมาไหมตัวเล็ก มาแล้วใช่ไหมเออมาแล้วตัวเล็กมาแล้วมา เอาของใครก็มาได้ก็มา
เนี่ยอยู่บนหลวงพี่เอกับบุญเนี่ย
เอามามาเอามาเอามา เอาต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบ
เอ้ยจะมันหลวงพี่น้ำมอบเลยมอบเลย
ดอกไม้ธูปเทียนแด่พระสงฆ์มา
เร็วเร็ว เอ้มอบเร็ว จ้าจ้าเร็วขวัญเร็วตอนนี้น้องขวัญก็มอบ
เอาของใครมามาถวายพระแล้วก็มา ใครมอบได้ก็มามอบเลยมอบ
ดอกบัวนะคะ ให้พระอาจารย์เวียนเทียนนะคะ นี่น้องขวัญนะคะ น้องขวัญทำได้อย่างนะคะจ้าเร็วขวัญจ้าเร็ว
เอ อ เอาใครลูกไหนยังไม่ได้ลูกไหนไม่ได้
จ้าอีกแล้วอีกแล้วลูกทำเสียงอีกแล้ว
หาดีๆลูกหลานหาดีเออ
ดอกแก้วก็เหมือนกันนะเห็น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 น้องขวัญทำดอกแก้วเอาเหมือนกันดอกแก้วเอาเหมือนกันนะคะ
เออ เรียกใหม่เรียกใหม่มา
เออ
เออเออเอา
อันนี้ก็
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ค่ะ
ไหนพระพระแปดมาไหมปีนี้ ไม่ได้มาหรือเปล่า
บัวขาวนะคะโอ้เร็ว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 
แท่งมาไหม เออมาลูกมาเออมามามา
วิ่งแหกโค้งมาเลยเหรอ
เออฮะ ดีมากดีมากเอาต่อไปก็
เออเดี๋ยว
จะได้ให้ กล่าวเวียนเทียนพร้อมๆกันอ่า เอาหันหน้าด้านนี้มา เอาต่อไปจะนำกล่าวก่อนที่จะเวียนเทียนเอา หันหน้าไปหาศาลาร่วมกัน เอายกมือขึ้นพนมมือขึ้น
อาจจะมือหมอเอาเน่ ใบบุญโบหมอ
ยกมือขึ้น
สร้างซื้อหยัง
นะว่านะโมพร้อมกันสามครั้งนะหันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพปาคณมะกลังกะโรมาเส
อุ้มบุญดิ
นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะมอบองค์ยุปิจุสิพุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันตุ
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญญู
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโพ
มหาโพ
ภวาโหติ
มหาโหติ
ติโลกนาถัง
โลกนาถัง
เทียนตู้ภูผา
เทียนทูบุภา
อาคีทานัง
อาทีทานัง
พุทธเส
พุทธเส
ปูเชมิ
อูเชมิ
ธัมมเส
ไปเชิงม่อมไปเชิง
ปูเชม
ม่อมิ
สังฆเส
ม่อมไปเชิง
ปูเชมิ อัตตวา
อัศวาส
ปัญจพุทธา
ปัญจพุทธา
นามามิหัง
นามามิหัง
ปัตตวา
ปัตตวา
ปัญจธัมมา
ปัญจธรรมา
นามามิหัง
นามามิหัง
มิตวา
มิตวา
ปัญจสังฆา
ปัญจสังฆา
นามามิหัง
นามามิหัง
พุทโธอนันตัง
พุทโธอนันตัง
ธัมโมจักวาล
ธัมโมจักรวาล
สังโฆปนิพาน
สังโฆปานิควาน
นปัจจโยโหต
คติโกโหตุ
ุ นิตยังนิสยกายกรรมสาม
กายกรรมสาน้องขวัญก็
วจีกรรมสี
น้องขวัญก็ยก่มือไหว้เหมือนกันนะคะนั่นเออน้องขวัญนะ
มโนกรรมสาม หากแม้นคำของข้าพเจ้า
น้องขวัญ เอาแม่กรรมของข้าพเจ้า
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ได้ตรังพลั้งพลาด
ได้ตรังพลังพลาด
ได้ประมาท
ได้ประมาท
คุณพระพุทธก็ด
คุณพระพุทธก็ดี
ี คุณพระธรรมก็ด
คุณพระธรรมก็ดี
ี คุณพระสงฆ์ก็ด
คุณีพระสงฆ์ก็ดี
คุณบิดามารดาก็ด
คุณีบิดามารดาก็ดี
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ดี
คุณพระอาจารย์ก็ดี
ที่ซึ่งหน้าก็ดี
ที่ซึ่งหน้าก็ดี
ที่ลับหลังก็ดี
ที่รับหลังก็ดี
เจตนาก็ด
เจีตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ด
ได้เจตนาก็ดี
ี ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
โปรดข้าพเจ้า
โปรดข้าพเจ้า
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ขอพระนิพพาน
ขอพระนิพพาน
นปัจจโยโหตุ
มัตโยโหตุ
นิสยังนิสโย
นิตยังนิตโย
โรเมพันเต
โยมิพันเต
ทิรสารตา
ยะกะละตา
คารวะคารวา
คารวะคารวาน
ปามารัตนกายัง
น้องกรก็ยกมือเรื่อยเลยนะคะ
โยโนตุ โห ตุสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
อนุโมทา ม
อนุโมทานิ
ิ ต่อไปก็เดินรอบตัว
เสร็จนะคะต่อไปก็จะเป็นเดินรอบนะคะ
ไม่ต้องก้มโตรอบหนึ่ง เอาเดินนำขบวนมาช้างมาก็ทุกคนมาอย่าไปอยู่นะเอาบุญจริงๆลูกหลานมา
วันนี้ช้างมาเวียนเทียนก็เยอะนะคะ
อิติปิโส
ในในวันมอวันมอวันวิสาบู
ภะคะวา อะระหังสัมมา
ชา
พุทโธ
ค่ะ
วิชาจาร
วันนี้ก็ช้างก็มาเยอะนะคะตอนนี้เริ่มเริ่มแห่แล้วนะคะ
เออลืมจุดธูปเทียน จุดธูปเทียนก่อนลูกหลานจุดธูปเทียนก่อน พ่อนี่ไปหาเขาแห้งแล้วเนาะ
<laughs>
ไปหาเขาหลายแล้วหลวงพ่อก็ได้ พอเท่าแล้วเท่าไปเรื่อยนี่เนาะ เจ็ดสิบแล้วเนี่ยเกินครึ่งแล้วเนาะ
บอไม่จังสี่แล้วมันอันนี้ยาก
เกินครึ่งกันหลายรอบ
บ่ต้องจุดวะ มันยศ
บ่ต้องอันนี้ยศก็ยศใส่พื้นเขาแล้ว โอ้ยฮ้อน
อาทุกคนจุดธูปจุดเทียน
ทูบจุดธูปจุดเทียน
เอาควานช้างก็จุดธูปเทียนด้วยก็ได้นะ
มันอัน
ยางรัดไว้บ่ล่ะ
มัดอยู่
เอาขึ้นมาสูงๆ
เออองค์ไหนเป็นหลวงพี่ก็เป็นหลวงพี่ไป
โอ้พลอยพลอยอยู่บัดไหมพลอย พลอย
เป็นหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อแล้วตอนนี้
บัดยังไว้
คนถ่ายรูปก็วิ่งไปถ่ายบนศาลาบ้างก็ได้นะไม่ยากนะ ไปถ่ายบนศาลาบ้างข้างล่างบ้างก็ได้แล้วแต่ บุญกุศลมันเป็นของเฉพาะตัวเด้อมันไม่ต้องให้ใครบอกลูกหลาน
กวักเลยละกวักเลย <laughs> เอาบัวไหมถือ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 อันนี้เวียนเทียนไหมลูก
อ๋อเนี่ยเนี่ยกินน้ำ
ร้อยเงินในวันมอสร้อย
เดียวนะ
วันวิสาขบูชา
วันนี้ช้างก็มาเวียนเทียนเยอะนะคะเป็นวันวิสาขบูชานะคะ
อ่าแล้วก็ขยับ ใกล้กันเด้อ
วันนี้ก็เริ่มเริ่มจะแห่แล้วนะคะเริ่มจะเวียนเทียนแล้วนะคะ
ไม่ต้องมันยาวนะ ข้างหลังมันจะยาว
ช้างก็มาเยอะนะมีแต่ช้าง
เดินให้ทันกันเด้อที่ข้างหลังเดินทันกันช้าง อ่าพอมียัง
พร้อมแล้วค่ะ
พอไหมนะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่ก็เริ่มแล้วนะคะแม่แม่เอฟ
วิชาจารณสัมปันโน
ซีค่ะ นี่น้องขวัญก็พาน้องขวัญมาเวียนเทียนนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องขวัญด้วยนะคะ
ปุริสธรรม
น้องขวัญก็เริ่มมาเวียนเทียนแล้วนะคะ
สารติสัทธาเทวมัง สานังพุทโธ โลกา
วันนี้ก็เวียนเทียนถึงสามรอบแล้วนะคะนี่
อาติ สุปฏิปันโนภะคะวะ
นะ
สาวกสังโฆ โอยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว สังโฆยายปฏิปันโนภะ โตสาวกสังโฆสามี ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจาตาลิปุริสายุ นิอาตาปุริสาภุคลาเอ ภะวะโตสาวกสังโฆอา มโยปาอุนยโยธาม มโยอัญชลีกรณิโย
น้องขวัญก็ยกมือเรื่อยๆเลยนะคะยกมือไปนั่นค่ะไหว้มาเรื่อยๆเลยทั้งกวักทั้งอะไรเลยนะคะ
ตารังปุญญาเจ ตะ โล กัสส
ขอบุญหน่อยนะคะแม่แม่
ติ
เอฟ ซีค่ะ
สุปฏิปัน
ช่วยน้องขวัญด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องขวัญด้วยนะคะวันนี้น้องขวัญมาทำบุญนะคะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอ ชุปฏิปันโน ภะคะวะ
มาเวียนเทียนครบสามรอบแล้วนะคะ
โตสาวก สังโฆ
น้องขวัญเวียนเทียนครบสามรอบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ
อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาว มีปฏิปันโน
นี่ก็
ภะคะวะโต
มีมาหลายเชือกเลยนะคะมีแต่เชือก
วะก สังโฆ อิทังจาตาลิปุริสายุคานิ
ใส่เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ตาปุริสปุคลาเอ
มีแต่เชือกที่แม่เอฟ ซีรู้จักทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สะภะคะวะ สาวก สังโฆอาอุนายโย
นั่นบัวบานนะคะนั่น
อุนายโยตังกินายโย
บัวบานสวยมากเลยนะคะ
อัน อิกรณิโยอนุตตรัง พระเกตังโลกัสสติ ทุกคนอธิษฐานจิต ระลึกถึง ปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า ที่มอบให้กับชาวโลก ดังบาลีที่ว่าปัญญาโลกัสมิงปัจโตโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เพราะฉะนั้นปัญญา
ทั้งหมดมาวันนี้ก็
พระพุทธเจ้าจึงยกย่อง
มาสิบแปดเชือกนะคะ
ปัญญาเลิศประเสริฐกว่าสิ่งอื่นใด สอง พระมหากรุณาธิคุณที่พระพุทธเจ้าได้มีต่อสรรพสิ่งทั้งมวล ภาษาวิสานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ
น้องขวัญก็ได้แต่ยกงวงขึ้นนะคะ
สามวิสุทธิคุณ ที่พระพุทธเจ้าได้มีต่อสรรพสิ่ง ทั้งหลายทั้งมวลพร้อมกันเท่าเท่าเทียมกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ เรียกว่า คุณ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นพุทธบริษัท
สวยมากเลยยกมือแล้ว <laughs>
อยู่ใต้พระ พุทธศาสนา มีผู้นำร่มผ้ากาสาวพัสเป็นที่ตั้งเป็นผู้นำพา ขอให้ญาติโยมได้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าของพวกเรา
อุ้มบุญก็นั่งคุกเข่านะคะ สวยมากเลยนะคะ
เรียกว่าปัญญาธิคุณ มหาธิคุณและวิสุทธิคุณทั้งสามประการนี้
แต่ละเชือกมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ในสามอย่างก็คือวันประสูติและปรินิพพาน ขอบุญใดที่ญาติโยมและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้มาร่วมกันณมณฑลสถานที่แห่งนี้ในวันนี้ ขอบุญบารมีนั้นจงนำไปปกปักรักษา
นี่มาเวียนเทียนสิบแปดเชือกนะคะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องและ ช้างทุกเชือก
แปดเชือกค่ะ
ทุกภพทุกภูมิทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้พบแต่แสงสว่างที่เป็นปัญญาเลิศอย่ายุ่งไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้เห็นกงจักเป็นดอกบัวขอให้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งมารทั้งหลายทั้งปวงตามบาลีที่ว่าจิเตสังเกเสสุปฏิปฏิกังขา ถ้าจิตไม่เศร้าหมองจิตบริสุทธิ์แล้วย่อมถึงมรรคผลนิพพาน ไม่เกี่ยวข้องเวียนว่ายตายเกิดวิวัฏฏะสงสาร ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดให้โทษทุกทั้ง ทั้งมวล ทั้งอบายมุขทุกประเภทการพนันทุกประเภทเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมีปัญญาเฉียบแหลมมีปัญญาเป็นผู้นำมีปัญญาเป็นผู้เลิศประเสริฐให้ทุกคนและสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงได้พบสิ่งที่ดีงามให้เจริญในที่การงานงอกงามไพบูลย์คุณบนในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม จำคำพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในตอนต้นว่าไม่ควรประมาณค่าเพียงเล็กน้อย
<laughs> มือก็ตด
ขอทุกคนจงแคล้วคลาดปราศจากศัตรูหมู่มาร คนปาลอาฆาตพยาบาทอย่ามีพ้นให้ประสบเป็นผู้มีเมตตาธรรมให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ศัตรูไกลมิตรบริวารที่มีต่อกัน สุดท้ายก็มรรคผลนิพพานปรารถนาทุกท่านทุกคน ทุกตนทุกเมื่อเอ
สาธุ
อ
สาธุ
ธุ
สาธ
สา ธุ สาธุ
ุ
ทุกคนมอบดอกไม้ธูปเทียนบริเวณนี้ร่วมกัน
น้องขวัญก็ออกเสียงเหมือนกันนะ
นี้แหละ ปักตรงไหนก็ได้ ก็อย่างน้อยเบื้องบนก็มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ดู
หรือพระสาวกอย่างน้อยก็แปดพระองค์
สิน เอ๋สวยแล้ว สินมาจุดไทยนะอาบัวบานว่าไทยน้ำแน่
ถ้าปักสีขึ้น แต่ที่ตรงอยู่บนไทยไทยวันชั้นที่สอง
<laughs> ขวัญมาถ่ายคู่กับบัวบานในขวัญเร็ว
จากประเทศอินเดีย ศรีลังกาและอเมริกา
ขวัญเร็ว เออเออ
ก่อนที่ได้กลับนั้นเลยและเคารพตรงนั้น
บัวบานก็จกพี่ขวัญนะคะนั่นสวยมากเลยนะคะเออ
ต่อไปก็ลูกหลานทุกคนที่มีช้างมาร่วมกัน อะ ได้บุญกุศลมาถึงเรา
ทักทายกันแล้วนะคะเออ
ลูกช้างเกิดมาก็จะเกิด
ไอ้มูเติ้ลวะ
เลี้ยงช้างตัวเมียก็จะมีลูก
ไอ้
เลี้ยงช้างตัวผู้ก็จะ
ไอชาหรือหรือกวนใหม่
อุดมสมบูรณ์ก็จะแสนรู้
แม่เจ๊แปะนั่นนะมาประบุญถ่ายรูป <laughs> ถ่ายหนึ่งดารา
ทรัพย์สมบัติของครอบครัวของตระกูล เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เป็นผู้มีบุญมาเกิดจัดสรรมาให้
<laughs> ไปเคียงกู้ดาราเร็วน้องขวัญเร็ว
เป็นคนกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออ
เลี้ยงสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่มีคุณต่อผู้เลี้ยง
อืม นี่น้องขวัญนะคะแม่แม่ เอฟ ซีขาช่วยฝากช่องด้วยนะคะโอ้บัวบานยกใส่เลยนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะโอ้จกเลย
เป็นสัตว์ที่อันตราย ต้น เอาต่อไปก็ลาพระพร้อมกันลูกนะ
<laughs> จกพี่ขวัญเลยนะคะ
ลาพระพร้อมกันมามายืนตรงนี้มาลาพระพร้อมๆกัน อาโยมมาตรงนี้มา
ยังไงก็ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ
ลาพระพระสงฆ์ด้วยมา มายืนลาพระพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นลาพระเสร็จแล้วก็เอาอยู่หน้าถ่ายรูปคน
ฝากแน่นี่ช่องน้องขวัญ
ช่องนี้นะครับ
ทางเรื่องหลังถึงศาลาระวังด้วย
น้องขวัญ พังน้องขวัญ Family
ขอพังน้องขวัญแฟมิลี่
สองนะลาพระก่อนเด้อ ลงปากดอกไม้ก่อนก็มาลาพระพร้อมกัน
ฝากในบัว ครูสิงห์เอ้ยฝากแน่
พอลาพระแล้วก็จะถ่ายรูปบนศาลาลงมานี้ก็ได้ เราก็ไปถ่ายรูปหันหน้าออกนอกถ่ายรูปกับศาลาก็ได้ สุดท้าย ลาพระพร้อมกันพร้อมยัง เอาใครไปถ่ายรูปบนศาลาก็ไปถ่ายไป ไอ้บนศาลาเอา อะไรอีกสองสามคนยังไม่มา
นายท่านดูพ้นแล้ว
อ่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
ทังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
อะภิวาเท มิ สวากขา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
โต ภะคะวะ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามา
สังฆังนามา
มิ
มิ ต่อไปให้ช้างมาอยู่ฝั่งนี้เราอยู่หน้ามา และให้ช้างหันหน้าออกนอกทะลุถึงศาลาด้วย เอาช้างอยู่ด้านหลังข้างหนึ่งลูกมา ช้างยืนข้างหลังช้างมายืนฝั่งนี้
เนี่ยนะวิก้นวิจีในตะวันถ่ายรูป
คนนี้ห้าที่หนึ่งมา
เออ
เป็นบุญกุศลของเราปัจจตัง บุญได้เฉพาะตนรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น
เนี่ย
บุญกุศล ไม่มีใครทำให้เราทำเอาเอง ประพฤติดีทำดีแล้วก็คิดเองทำเอง คิดไม่ดีก็คิดเองทำเอง
นี่นะก็ถ่าถ่ายรูปเป็นหมูนะคะที่ช้างมา
ของจากต้นบัวดอกบัวก็คิดเองทำเอง
เวียนเทียนในวันนี้นะคะช้างสิบแปดเชือกนะคะ
นั้นเป็นบุญเฉพาะตน เป็นบุญเฉพาะบุคคล
หนึ่งแปดเด้อ
เอาหน้าออกนอกมาลูกมา ถ่ายรูปมา เอาญาติโยมอยู่หน้าช้างมา เอา ไหนวันหน้า หน้าเอาออกข่าวทุกช่องหลายๆช่องจะส่งต่อกันเองดอก ยูทูบก็
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแม่แม่
ก็ส่งต่อกันเอง
เอฟ ซีครับภาพสวยจังเลยนะคะ
เอามายืนนี้มายืนนี้ยายมาทุกคนมายืนนี้มา ตัวเล็กสองตัวมายืนนี้ลูกมา สาวมายืนนี้มายืนนี้มือทางสาว ใครยืนมายืนนี้คน มายืนนี้มา เอามายืนนี้มามายืนนี้มา อ่ามายืนนี้มายืนนี้มาใครจะถ่าย
เข้าไปอีกก็ได้
มา
เข้าไปอีกก็ได้ไปไปจับช้างเลยก็ได้ไป
ต่างคนต่างถ่ายเอฟ ซีของตัวเองให้ทราบรายงานให้ทราบ มีใครโมทนากับพวกเรามา
ไปมาไปท้ายวะ
ทำไมตอนนี้มันห่างกันทำไมว่า
เข้าไปได้จ้า <laughs>
มาว่าอ้าว อ้าว อ้าวกล้องไปทุกมุมมุมทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันออกไป จะไปหลายภาพ จะไปหลายภาพลูกมา จะไปหลายภาพภาพทางซ้าย
นี่เป็นภาพสวยมากจังเลยนะคะนี่
ขวา เอฟซีทราบบุญกุศลนั่นเลยจะมา
นะคะ
ไม่ต้องบังคับใครคนมีบุญนั่นจะรู้เอง
เป็นวัดป่าเจียงนะคะแม่แม่เอฟ ซี ค่ะสวยมากเลยนะคะ
คนมีบุญนั่นจะติดต่อติดต่อเองคนมีบุญนั่นจะไลฟ์ต่อ คนมีบุญจะแชร์ต่อ พร้อมไหมนะ
แม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
สาธุเอา พร้อมกันสา
ช่องทางน้องขวัญแฟมิลี่ร้องเลยร้อง
ธุ
<laughs> สวัสดีครับช้างสาธุร้องเลยนะคะ
อนุโมทา
สาธุสาธุเออสวยมากเลยนะคะ
ของพวกเราแล้ว
ยังไงก็ขอจบภาพเพียงไว้แค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะช่องพังน้องขวัญ
ปีนี้หลวงพ่อจะจัดบวชอุปสมบทอยู่วันที่สิบหกสิบเจ็ดกรกฎาคม
Family นะคะ
ถ้าโควิดไม่มาไม่มีนะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นแหละ จะยก